สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ครับสำหรับลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมา วันพุธที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก สองหกเจ็ดแปดศูนย์เก้า สำหรับเลขล่าง เจ็ดแปด ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานนำเพิ่นครับอย่าเพิ่งน้อยใจไป เข้ามากันแล้วก็มารอเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางครับผม กับบ่าวแหลมครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้จะพามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับผม ครับสำหรับเลขวิ่งครับผมในงวดที่ผ่านมา ครับท่านอาจารย์ก็ วิ่งให้ที่ เด่นศูนย์รองสองครับเลขวิ่งก็หลุดไปเนาะพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขจับคู่ในงวดที่ผ่านมาครับผมของท่านอาจารย์เซียนหนองคาย ก็หลุดไป ครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเลขคำนวณก็มีหลุดมีเข้าครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามากันแล้วครับ มาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางไปนำกันครับผม ขออนุญาต ปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่ง ครับสำหรับเลขลาวครับผมในงวดที่จะถึง วันศุกร์ที่สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับวันนี้จะพามาติดตามตัวเลขแนวทาง ของท่านอาจารย์ เซียนหนองคาย ครับ ก่อนที่จะไปเบิ้งตัวเลขจับคู่ไปเบิ้งเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด ศูนย์กับหนึ่ง ครับสำหรับเลขวิ่งครับผม ท่านอาจารย์กะ เด่นศูนย์ รองหนึ่ง มาเบิ่ง เลขติดกันก่อนครับผม ศูนย์หนึ่งสองเอามาจับกับหกเจ็ดแปดครับพี่น้อง ครับไปเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันเลยครับผม สองหก สองเจ็ด สองแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายค่ะให้มาถือว่า บ่หลายหางครับผม ครับสำหรับตัวเด่นๆครับพี่น้องก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ครับผม ครับสำหรับตัวรองก็จะมี สองหก สองเจ็ด สองแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เห็นตัวเลขแนวทางกันแล้วครับผมของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับ บ่าวแหลมก็บอกอยากให้พี่น้องครับผมพลาดโอกาสเนาะครับเนาะครับ เห็นกันแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทาง เวลาที่เราแคปหน้าจอเอาไว้เราจะสามารถเอามาเทียบเคียงนะครับกับ อาจารย์อีกหลายๆสำนักได้ครับผม ครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมจะพยายามครับผมที่จะเอาเฉพาะสำนักที่ครับตัวเลขโดดเด่นเอามาลงให้พี่น้องครับ พี่น้องจะได้มีเวลาครับผมในการเทียบเคียงได้ทันเนาะครับเนาะครับเพราะว่าครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในเวลาก็ถือว่าบ่หลายครับผมครับมีเพียงสองมือครับในการเทียบเคียงครับผม ครับจริงๆแล้วเวลาที่เทียบเคียงนี่ มีบ่หลายพี่น้องเพราะว่า บางครั้งตัวเลขแนวทางมาลงมือสุดท้ายก็คือมือ มือนี้ครับผมมือหวยออกเลยครับ พี่น้องก็ต้องจำกัดเวลาครับ ก็มีกิจการงานของตัวเองเนาะพี่น้องครับบ่แม่นว่าจะเว้นว่างกันเสมอ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมครับก็ฝากพี่น้องเอาไว้ครับกับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนครับผมที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องกันเอาไว้ครับพี่น้องครับเพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางดีๆจากทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับผมครับบ่าวแหลมก้าวพารวยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามาสนับสนุนครับซึ่ง ช่วงนี้ก็ถือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ครับให้ความสนใจ กับเลขลาวพัฒนากันเยอะเนาะพี่น้องก็ขอกราบขอบพระคุณครับผมสำหรับความเอ็นดูครับผมครับความกรุณา ครับสำหรับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับผม กับบ่มีหยังครับจะตอบแทนพี่น้องนอกจากครับผมการนำตัวเลขแนวทางครับดีๆครับการนำเสนอครับ สิ่งใดบ่ดีพี่น้อง ตีติงได้มาเลยครับผมพร้อมพัฒนาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ได้ตลอดเวลา ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยก็ต้องขอตัวลาพระจากพี่น้องไปก่อน ก่อนจากกัน ขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนครับผมในวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม